สวัสดีครับ พบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้นะครับ มาตามคำสัญญาในส่วนของการส่งมอบรถพร้อมแต่งซิ่งที่จะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับรุ่นที่อยู่ทางด้านหลังผมนะครับ เป็น สี่ ประตูยกสูงรุ่น แอล ดี เอ แต่ดูการจัดทรงนี่พร้อมโปรแม็กซิ่งกับการโหลดเตี้ยมาดูเลยนะครับ ในส่วนของการลดยศศูนย์นะครับ มาโหลดเตี้ยแบบนี้มีความสวยงามขนาดไหนมาชมกันเลยครับ ในส่วนของทางด้านหน้ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น สี่ ประตูรุ่น แอล ดี เอ มาพร้อมกับกระจังหน้านี่แบบใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสอง ของเราโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์และมีไฟ daylight ให้ด้วย ในส่วนของทางด้านล่าง ไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ถ้าเป็นรุ่นยกสูงนะครับยกสูงของเราจะเป็นแบบนี้เลยอ่าเห็นไหมครับ ความสวยงามนะครับ สีตัวนี้จะเป็นสีเงินโบ หรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ในส่วนของการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งมาชมทางด้านข้างกันก่อนเลยนี่นะครับ สเต็ปการโหลดของคันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับขั้นเทพแน่นอนในส่วนของการโหลดหน้า สอง หลัง สี่ นิ้ว มาพร้อมกับยางนะครับ แล้วก็แม็กแบบนี้เลยออฟลึกๆ นี่นะครับยางขนาดสองนะครับหกหกนะครับนี่สองห้าห้าทับหกสิบ สองหกห้าหก สองหกห้าทับห้าห้านะครับ <laughs> นี่ขนาดยางใหญ่นะครับ เอาไว้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็โหลดวางลงมานะครับ ทางด้านหน้าก็ สอง นิ้วนะ สวยงามก็แบบนี้เลยมาพร้อมกับแม็กแบบนี้เลย สวยงามกันเลยอ่ะทางด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีบันไดบันไดข้างมาให้ด้วยในส่วนของตัวรุ่นนะครับ ยกสูงนะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกทางด้านข้างนี่เห็นไหมครับฟิล์มฟิล์มจะเป็นฟิล์มชาเขียวแต่งซิ่งแบบนี้เลยความสวยงามนะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวกันสาดนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะในส่วนตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านท้าย ขนาดยางนะครับสองหกห้า หกสิบนะครับ เหมือนกันนะ แต่ว่าออฟตัวนี้จะลึกออฟลึกเลยนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับในส่วนชุดครอบดุมนะครับ แล้วก็น็อตล้อนะครับ สีน้ำเงินทางด้านหน้าก็แถมให้นะ ทางด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวครอบเบรกครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินให้ด้วยนะ ไฟท้าย แอล ดี เอ ของเราอย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบโคมดำนี่เส้นสายลายสายฟ้า แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี กลางคืนนะครับจะเป็น แอล อี ดี วิ่งเลยนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียว ในส่วนของทางด้านท้ายก็จะมีในส่วนของกันชน กันชนตัวนี้มาจากโรงงานนะ นี่กันชนมาจากโรงงานมาพร้อมกับในส่วนของตัวกล้องสองหลัง กล้องสองหลัง แล้วก็ในส่วนของตัวมือเปิดแบบโครเมียม อ่าความสวยงามทางด้านข้างฝั่งนี้เห็นไหมครับ อ่า สวยงามกันเลยทีเดียวนะ รุ่นนี้จะเป็นตัวรุ่นยกสูงนะครับ สี่ประตู มาดูภายในกัน นี่ชมภายในเลย ทางด้านภายในนะครับ มีจอขนาดใหญ่นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่เป็นลายกราฟิกแล้วนะ ลายกราฟิกแบบสวยงามแบบนี้เลย อ่ะ มาดูทางด้านท้าย อ่า ด้านท้ายกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ กว้างกันเลยทีเดียว นั่งสะดวกสบายนะครับสำหรับรุ่นสี่ประตูของ Isuzu รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้นะ บอกได้เลยว่าออปชันแล้วก็ในส่วนของการออกแบบดีไซน์เนี่ยสวยงามเป็นที่หนึ่งแน่นอนนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นดีๆ ในส่วนของตัวสี่ประตู Highlander แบบนี้เลยนะครับ ยกสูงยกสูงแบบนี้เลย แล้วก็มาโหลดจัดทรงแบบนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับใช้เงินดาวน์เพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของตัวสี่ประตูรุ่นยกสูงพร้อมจัดทรงแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็มีนี่ครบเลย อ่า ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะออกรถนะครับในส่วนของตัวสี่ประตูยกสูงนะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับบอกได้เลยจ่ายเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทได้สเปคแบบนี้ไปเลยนะครับพร้อมโปรแม็กซิ่งยางขนาดแบบนี้เลยนะจัดส่งได้เลยใครจะโหลดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการอุปกรณ์อะไรต่างๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดการตามสั่งให้เลย <laughs> สำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ Isuzu เสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้านต้องผมเท่านั้นสุพจน์คนน่ารัก Isuzu เสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์ลูกค้าพร้อมที่จะมารับรถแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวไปนะครับทำความสะอาดนะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเลิกงานยามดีเก้าโมงเก้านาทีกันนะครับแล้วเดี๋ยวมีรถรุ่นใหม่มาให้กับเพื่อนๆได้ชมในส่วนของการแต่งซิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับฝากเบอร์ไว้ด้วยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่กับผมนะครับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ